สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่จยอน
สวัสดีครับ
ค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ ตีกับพ่อใหญ่จะพาแมวหน่อยไปหาหมอนะคะ แล้วก็หลังจากพาแมวไปหาหมอแล้วนะคะ ตีจะพาพี่น้องแวะป่าอีกคือเก่าจ้ะเนาะ แวะจักหน่อยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มีอากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ ตรงบริเวณใบไม้นะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะเนาะ ก็จะพาแวะจักหน่อยค่ะ จะไปเก็บเอาหม่องที่เราเคยเก็บเอานะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันยังเหลือพอให้มีได้เก็บอยู่ค่ะ ไหนๆเราจะไปเส้นทางนี้อยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ เราก็แวะไปเลยค่ะ
รถไฟสถานี
รถไฟสถานีรถไฟค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างหน้าจะเป็นธนาคารจ้ะ อยู่เมืองสเตนชัยนะคะเนาะ นะคะ ตีกับพ่อใหญ่จะพาแมวมาหาหมอตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้เป็นธนาคารจ้ะ ธนาคารสเตนชัยคุงนะ เอ๊ะ มาแล้วเร็ว มาออกมา
จะไปใช้บ้านนะ
เอาเพิ่นไปตรวจค่ะ ตรวจ เฮ้อ ไปแล้ว
เนี่ย
ไปแล้ว ไป พ่อใหญ่จะเข้าไปคนเดียวค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้เขาได้แค่คนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ข้างในนี่ค่ะ เดี๋ยวตีก็รออยู่รถจ้ะ พ่อใหญ่มาแล้วค่ะ เอาไปตรวจแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง บ่ถึงนาที บ่ถึง 2 นาทีหรอกค่ะ ไปค่ะ เราจะเข้าป่ากันต่อค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวตีจะพาพี่น้องเข้าไปร้านคนแขกก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เราเติมชาร์จแบตเตอรี่อยู่ค่ะ เนาะ ที่แรกว่าจะพาเข้าป่าเลยค่ะ แต่ว่าแบตเตอรี่หมด ย้านออกจากป่าบ่ได้ค่ะ ย้านมันนั่นหลุดเนาะ ค่ะ ถนนไปค่ะ ผ่านถนนแป๊บหนึ่ง พาพี่น้องไปซื้อของกันค่ะ พาได้ใส่แกงเห็ด <laughs> ไปพาพี่น้องไปร้านแขกค่ะ จัดพี่น้องตีเขามาในร้านแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าตีไทยบริเวณหมองเก็บผักคนให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่เนาะ ของต่างๆผักนะคะ ตีก็จะเอามาเอาผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวนี่19โคนเนาะค่ะ นี่จะเอาไปสอง แต่ก็จะมีผักชี อันนี้เฮาค่ะ ตีก็จะเอาไปสอง ราคาก็น่าจะซ้ำกันนะคะ19 20โคนเนาะ อันนั้นเป็นขึ้นฉ่ายจ้ะ ขึ้นฉ่ายตีบ่เอาค่ะ อันนี้ใบบัวบกค่ะพี่น้อง ตรงนี้ ใบบัวบก จะมีถั่ว ก็จะมีแรดิชค่ะ ข้างบนนี่แรดิช ปกติแรดิชอยู่ที่45เอาแรดิชไปนำค่ะ นี่ค่ะแรดิช แรดิชเอาไปด้วยถุงหนึ่ง สามารถจะมาซื้อนี่แหละค่ะ ส่วนเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะพี่น้อง อ๋อผักกาดนะ มะเขือยาว อันนี้ลดราคา อันนี้แค่8คนค่ะ เพิ่นลดราคาเนาะ อันนี้ ลดราคา ลดราคา ส่วนนี้เป็นปาปริก้า พริก องุ่น นะคะ อันนี้เกาลักจ้ะ อ๋อ อันนี้นี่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 ยังที่ตีเคยเห็นพี่คนรีวิวนะคะ อะไรนะ อันนี้39ด้วยค่ะ แต่ตีจะลองซื้อไปกินค่ะ นี่ค่ะนี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ไหม39โอ้นะ เดี๋ยวตีจะลองซื้อไปกินเนาะ อยากรู้ว่ารสชาติเป็นแบบใด ชุบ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  นี่ ซื้อไปกิน ซื้อไปกิน ก็จะมีหน่วยนี่ อันนี้อีหยังเนาะนี่พี่น้อง บวบบ่ค่ะ บวบเนาะ ซื้อไปแกงใส่แกงเห็ด กับบักนาวค่ะ อันนี้อีหยังพี่น้อง จักอีหยังเด้อค่ะ ก็มี อันนี้บักสีดา บักสีดาก็มีจ้ะ นี่ แม่นบ่พี่น้อง แม่นบักสีดาบ่ เดี๋ยวตีจะเอาไปเบิ่งก่อนค่ะ แม่นบักสีดาบ่พี่น้อง น่าสิแม่นค่ะ น่าจะเป็นบักสีดาแหละ <laughs> สีดาขี้นกนั่นเลยบุค่ะ เนาะ นี่ที่ได้มา มีบักหุ่งน้อยนำจ้ะ นี่พี่น้องบักหุ่ง มันสุกแล้ว มันสุกแล้ว อันนี้ยังแข็งอยู่จ้ะ เท่าใดนี่ มันมีราคาบอก อันนี้มะนาวค่ะ อะไรนะ ไอ้แตงค่ะ แล้วก็ถั่วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันอีกว่าจะเนาะ ไปเบิ่งกันข้างในนี่ค่ะ เพิ่นเปิดขยายออกมาค่ะ เนี่ย ร้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ขยายมาพี้นำจ้ะ ทางนี้นำ ทางนี้จะเป็นของฝั่งอาหารไทยทั้งหมดเนาะค่ะ คิดว่าเนาะ น่าจะแม่นจ้ะ น่าจะแม่น น่าจะแม่น ตีจะเอาลูกชิ้นก่อนค่ะ ชิ้นปลา ชิ้นปลา แล้วก็อันนี้ มีปูนำค่ะ มีปู มีกุ้ง ปอเปี๊ยะ มันก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว มาม่าค่ะ อันนี้ 23 เป็นขนมจีนจ้ะ 23 วุ้นเส้น ซื้อไปติดไปบ้านจ้ะพี่น้อง ที่จริงบ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอกค่ะ ซื้อไปหามีแขกมาหาจั่งซี้ค่ะ จะได้มีเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีข้าว ข้าวสวย เห็ดหูหนู นี่จ้ะ แป้งโกกิ แป้งโกกิ แป้งทอดกรอบจ้ะ 19 ตอนนี้เป็น อาหารแช่แข็งจ้ะ แต่พาเบิ่งห้างนี่ อันนี้เป็นของตกแต่งบ้านจ้ะ ไปค่ะ ไปจ่ายตังค่ะพี่น้อง สิได้มา แม่จอดรออยู่นี่ค่ะ สิได้มาแล้ว สองถุง ไปเข้าป่ากันต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ พ่อใหญ่อยู่นี่ พ่อใหญ่อยู่นี่ น้องแมว ไป ฮะ รถเหรอ โอเค ไป ไปกันได้เลย <laughs>